คอนเทนต์ของเราในวันนี้พอจอจะพาทุกคนมาส่องการอัปเดตใหม่ของเกม Genshin Impact ใน patch 5.4 กันครับ ใน patch นี้เราจะเดินทางกลับสู่เมืองอินาซุมะเพื่อเข้าร่วมเทศกาลใหญ่อย่างเทศกาลดอกไม้มิคาวะกัน พร้อมกับเราจะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อย่างตัวของ yumemizuki mizuki ภูตโยไคสุดน่ารักคนนี้อีกด้วย ส่วนว่าการอัปเดตครั้งนี้จะเป็นยังไง มีอะไรใหม่ที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวพอจอพาทุกคนไปชมกันครับซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเกมเอาช้าดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นจากการทำความรู้จักกับตัวละครใหม่ล่าสุด อย่างตัวของ yumemizuki mizuki กันก่อนดีกว่าครับ มิซุกินั้นเป็นยูเมะคุอิบาคุ ซึ่งเป็นโยไคที่มีพลังในการกลืนกินฝันร้ายของผู้คน นอกจากนี้เนี่ยเธอยังเป็นนักจิตวิทยาคลินิก และยังเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญในธุรกิจโรงอาบน้ำไอซาอีกด้วยครับ นับว่าเป็นหนึ่งภูตหลายความสามารถสุดๆไปเลยนะครับ และตัวเธอเองนั้นยังเป็นเพื่อนคู่กัดในสมัยเด็กของยาเอมิโกะอีกด้วย รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เพื่อนๆสามารถไปตามกันต่อได้ใน quest เนื้อเรื่องของมิซุกิเลยนะครับ และข่าวดีก็คือ quest เนื้อเรื่องในรอบนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจสีม่วงแลกมาเล่นแล้วนะครับ ส่วนความสามารถในการต่อสู้ของเธอมิซุกินั้นจะเป็นตัวละครสื่อเวทธาตุลม skill ธาตุของเธอนั้นจะทำให้มิซุกิลอยขึ้นไปกลางอากาศ ซึ่งเพื่อนนั้นก็สามารถใช้เพื่อช่วยในเรื่องของการสำรวจได้ครับ และระหว่างที่ตัวของมิซุกินั้นกำลังลอยด้วย skill ธาตุของเธอ มิซุกิก็จะทำ damage ธาตุลมออกมาเป็นระยะระยะ และทำการ buff ให้ damage การกระจายธาตุของทั้งทีมนั้นมีความรุนแรงมากขึ้น ส่วน skill ultimate นั้นก็จะเป็นการรวบ monster พร้อมกับทิ้งมินิบากุไว้ในสนาม โดยมินิบากุนั้นก็จะมีการปล่อยขนมออกมาที่พื้นเป็นระยะระยะ ซึ่งขนมนี้เนี่ยก็จะให้ผลที่แตกต่างกันตามเลือดของเพื่อนร่วมทีมคนที่เก็บขึ้นมาครับ ถ้าเก็บตอนเลือดเยอะๆขนมนั้นจะมีการช่วยทำ damage ธาตุลมจากนอกสนาม แต่ถ้าเก็บตอนเลือดได้น้อย ขนมนั้นก็จะทำการ heal ตัวละครในสนาม ส่วนในกรณีที่เราไม่เก็บเนี่ย พอผ่านไปสักระยะขนมก็จะทำการระเบิดแล้วก็ทำ damage ธาตุลมณจุดนั้นแทน นอกจากนี้มิซุกิยังมีความสามารถเพิ่มเติม ที่ช่วยทำให้อาหารที่มีผลในการรักษา จะมีโอกาสที่จะรักษาได้ในปริมาณที่เพิ่มขึ้น โดยโอกาสนั้นจะมากจะน้อยก็จะขึ้นกับเลเวล friendship ของตัวละครนั้นๆครับ ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีบางคนที่อยากได้มิสกิมาลองเล่นกันแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งตู้กาชาของน้องนั้นก็จะมาให้เราได้เปิดการตั้งแต่ครึ่งแรกเลย โดยมาพร้อมกับการ rerun ของน้องหมอซิกวิน และตัวเพื่อนๆนั้นก็สามารถเปิดสื่อเวทประจำตัวของน้องมิสกิได้ในตู้อาวุธครึ่งแรกเช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับใครที่เพชรไม่พอก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะตัวของมิซุกินั้นจะกลายเป็นตัวละครในตู้ถาวร ให้เราได้เปิดกันตั้งแต่ patch 5.5 นี้เป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าไม่รีบแล้วก็ไม่ได้อยากได้น้องขนาดนั้น ก็ไปรอหลุด rate เอาตอนนั้นก็ได้นะ แต่สำหรับใครที่อยากได้น้องจริงๆเนี่ยนะครับก็เปิดไปเถอะนะ เพราะต้องบอกว่าบางคนที่อยากได้ไทนาริตั้งแต่ตอนโตออก แต่หวังมาหลุด rate เอา ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้จนเลิกเล่นไปแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนตู้ครึ่งหลังจะเป็นการ rerun ของเทพน้ำฟรีนะ แล้วก็ลิสลี่ผู้ห่างหายไปนาน ใครที่รอตัวละครนี้อยู่เนี่ยก็เตรียมเพชรกันให้พร้อมนะครับ จบกับเรื่องตัวละครไปมาต่อกันที่อีเวนต์ประจำ patch กันบ้างนะ อีเวนต์ใหญ่ประจำ patch นี้จะเป็นเทศกาลใหญ่ของอินาซุมะ อย่างเทศกาลดอกไม้มิคาวะครับ ซึ่งในคราวนี้นั้นจะเป็นการจัดการแข่งขันประชันบูธเล่นเกมทั้งหมด 3 บูธด้วยกัน บูธแรกเนี่ยจะเป็นบูธของน้องมิซุกิ ซึ่งเรานั้นก็ต้องเล่นเกมเพื่อควบคุมยาเอมิโกะของเรา ข้ามผ่านสิ่งกีดขวาง แล้วก็ตะลุยแต่ละด่านให้ได้ครับ ส่วนบูธที่ 2 นั้นก็จะเป็นบูธของน้องซายู ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมตะลุย dungeon แก้ไขปริศนาต่างๆ โดยใช้ตุ๊กตาโมจินะ และบูธสุดท้ายก็จะเป็นบูธของโทมะกับเกมตีแบดของเขานั่นเองครับ และหลังจากที่ทุกคนเล่นเสร็จ เพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ตัดสินว่าบูธของใครนั้นจะเป็นผู้ชนะด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อในเรื่องในตอนจบครับ ว่าบูธของใครจะได้ถ้วยทองคำของเทศกาลไป ส่วนรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของ Primogem แล้วก็อาวุธสี่ดาวสุด limited ที่มาแค่หนนี้หนเดียว ดังนั้นต้องอย่าพลาดกันนะครับอ้อแล้วก็พอจอเกือบลืมไป ว่าในช่วงกิจกรรมนั้นเพื่อนๆสามารถแวะไปที่โรงอาบน้ำไอซาเพื่อดูฉากอันน่าประทับใจกับเพื่อนๆในอินาซุมะได้ด้วยนะ และทางผู้พัฒนาเกมนั้นก็บอกว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยตัวของไรเดนโชกุนจะแวะมาที่เทศกาลนี้ด้วยนะ แต่เหมือนเธอจะไม่ได้มาเพื่อเล่นกิจกรรม แต่จะมาเพื่อตรวจสอบความฝันเกี่ยวกับมิโกชิชิโยโอนิเพื่อนเก่าของเธอ ส่วนว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็สามารถรอตามกันได้ในเรื่องของกิจกรรมเลยนะครับอีเวนต์ใหญ่ว่าน่าสนใจแล้วอีเวนต์ย่อยนั้นก็ดูดีไม่แพ้กันเลยนะอีเวนต์แรกจะเป็นอีเวนต์เดทกับตัวละครที่เพื่อนๆเคยเจอครับ เรากำลังจะได้เรียนรู้กันว่าในช่วงวันปกติของพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วอันนี้เนี่ยทางทีมงานก็บอกไว้ว่า กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมตัว prototype ซึ่งถ้ากระแสตอบรับดีเขาจะทำ chapter ต่อๆไปแน่นอน ดังนั้นใครเล่นแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมส่ง feedback ให้เขากันเยอะๆนะครับ กิจกรรมต่อมาอันนี้ก็น่าสนุกเหมือนกัน กับกิจกรรมไต่หอ ที่เราจะต้องทำการต่อสู้กับ monster รวมทั้งหมด 25 ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นนั้นก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเพื่อนๆนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะยากไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนั้นสามารถเล่น co-op กับคนอื่นได้ โดยรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนี้ก็จะเป็น name card สุดน่ารัก รูปน้องโปเกมอนท้าต่อยกับ Abyss Mage ครับและจบจากกิจกรรมนี้เพื่อนๆก็จะได้เดินทางต่อไปยังฟอนเทน ซึ่งมีกิจกรรมให้เราได้เล่นกัน 2 กิจกรรมด้วยกัน อันแรกนั้นจะเป็นกิจกรรมจับปลา แล้วก็อันที่ 2 นั้นจะเป็นกิจกรรมทำหนังจาก footage ที่กำหนดให้ครับ ซึ่งพอทำหนังเสร็จเพื่อนๆก็สามารถแชร์หนังที่ตัวเองสร้าง ให้เพื่อนๆของทุกคนดูได้ด้วยนะ ทางเกมการ์ด TCG นั้นก็มีการอัปเดตการ์ดใหม่เหมือนกัน แล้วก็ช่วงท้าย patch นั้นก็จะมีกิจกรรม Leyline Overflow เอาไว้ฟาร์มสมุดแล้วก็อัพเวลตัวละครอีกเช่นเคย สุดท้ายพอจอพามาดูในเรื่องของระบบคุณภาพชีวิตกันบ้างดีกว่านะครับ คุณภาพชีวิตแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการอัพตัวละครแล้วก็อาวุธ ต่อจากนี้ไปเพื่อนๆจะสามารถตั้งเป้าหมายในการอัพตัวละครได้อย่างอิสระ ว่าจะอัพเลเวลถึงไหนหรือว่าอัพ skill ถึงเลเวลอะไร และนอกจากนี้ตัวเกมจะ mark ไว้ให้ด้วย ว่าของที่เราต้องใช้ในการอัพนั้นจะสามารถฟาร์มได้ที่ไหนบ้าง ไม่ต้องมานั่งคำนวณเองว่าใช้เท่าไหร่แล้วก็ฟาร์มตรงไหนแล้วครับ รวมถึงว่าขาดของแต่ละอันเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นแบบชัดๆเลยเวลาที่เราฟาร์มของ รวมถึงว่าถ้าเราฟาร์มของจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เอาไป craft เพื่อนๆก็สามารถกดที่ item แล้วตัวเกมนั้นก็จะ mark โต๊ะ craft เอาไว้ให้ เราก็สามารถวางไปที่โต๊ะ craft ได้เลยโดยอัตโนมัติ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ตอนฟาร์มว่าสบายแล้วตอนอัพนั้นก็ง่ายเหมือนกันนะ เพราะต่อจากนี้ไปพอเราอัพตัวละครไหนเสร็จ เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกอัพไปที่ตัวละครต่อไปได้เลย ไม่ต้องออกไปหน้าเริ่มต้นแล้วก็เลื่อนหาตัวละครใหม่ให้ยุ่งยาก รวมถึงตอนจัดทีมเราก็สามารถกรองหาตัวละครตามธาตุได้เลย ที่ไอคอนรูปธาตุทางด้านบนจอ ใครที่เปิดตัวละครเยอะๆจนหาไม่เจอเนี่ยน่าจะถูกใจกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดต patch ในครั้งนี้นะ ถึงอาจจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องใหญ่ๆให้เราได้ตามกันเหมือน patch ที่แล้ว แต่เทศกาลรวมถึงคุณภาพชีวิตต่างๆที่เพิ่มเข้ามาก็น่าสนใจไม่น้อยนะ ที่พอจอค่อนข้างสนใจมากๆเลย คือกิจกรรมไต่หอครับ บอกเลยว่าเกมน้องอย่าง Zenless Zone Zero เนี่ยทำไว้ดีมากๆ หวังว่าเกมพี่นั้นจะดีไม่แพ้กันนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับสนใจอะไรมากที่สุดใน patch นี้ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพอจอกันที่ใต้คลิปด้วยนะ ส่วนในคลิปนี้พอจอขอทิ้งท้ายไปด้วยโค้ด300 Primogem แล้วก็ trailer ประจำ patch แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
賛成花祭り？
汝らに声をかけたのには一つ目的があるんじゃ。妖理の変化の力を借りて人間の想像した遊芸を作るというな。
この白髪についてく。それから桃神のおば、桃神のお姉さんにもついてく。
ざっくり言うと、ある小狐の見た夢がテーマになってる。吉夢と悪夢の間を行き来しながら、美味しい油揚げを探すんだ。
ほう。
今回の設計は典型的な打ち方をもとに新たな要素を取り入れ、かつ既存の弱点を補うことでまっすぐ素早く打てるようになってる。
新たき極上無双遊芸制作組、助太刀に参上。
先日受けた広告の仕事がまだ終わっていない。
大したことでもねえ。すぐに片付けてくからよ。七星召喚、勝者は常に人生の勝ち組だ。
私はyumemizuki mizuki。水木って呼んで。夢療法。悪夢よ悪夢よ飛んでいけ。夢食いバクには人間の悪夢を食らう能力があるの。食べた悪夢は自分の夢の中で消化する必要があったね。まず目をつむって深呼吸を。この香りをじっくり嗅いでみて。次は視覚的な準備をしよう。あたしがいいって言うまで目を開けちゃダメだぞ。
二重神って、あの瓜二つの人が現れるっていう？
仕事柄、何らかの理由で治療を拒んだり、治療を受けられない患者はたくさん見てきた。そして将軍にはすでにその兆しが見えてる。
大きな力を持つ者が夢とうつつを区別できなくなり、現実で起こっていることの全てを戦の延長線上にあるものと勘違いしてしまったら。
こたびの敵、悪夢だけではあるまい。
やはり見破るか。
今回 A はあの人たちを振り下ろさなくて済む。
雷の国つかみの御事、我が願いを聞こしめせ。
虚空の幻、真理を覆いぬ。
いざ渡らせたまえと、かしこみかしこみも申す。
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ